สวัสดีจ้าทุกคน เทยทายบอลวันที่ หก กันยายน คืนอังคาร อ่า คืนวันอังคารคืนนี้นะจ๊ะ ก็เช่นเคย เทยทายบอลยกสถิติผลฟุตบอลมาวิเคราะห์กันล่วงหน้าเนาะว่าฟุตบอลที่จะเตะแต่ละคู่ในคืนนี้เนี่ยที่เราเลือกมาเนี่ยผลฟุตบอลจะออกมาสูงหรือว่าต่ำเนี่ยเองนะจ๊ะ ก็ใครชอบสูงหรือว่าต่ำก็เชิญทางนี้เลย วันนี้บอลก็มีเตะหลายคู่นะ เรายกมาสี่คู่เช่นเคยเนาะจาก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งสี่คู่เลย คู่แรกเนี่ยเป็นคู่ของดินาโมซาเกร็บแล้วก็เชลซีนะเตะกันตอน ห้าทุ่มสี่สิบห้า อีกสามคู่ที่เหลือเนี่ยเตะกันตอนตีสองทั้งสามคู่เลยก็คือเป็นคู่ของเบนฟิก้าแล้วก็มัคคาบี้ไฮฟานะแล้วก็คู่ที่สามเนี่ยเป็นคู่ของ พี เอส จี แล้วก็ยูเวนตุสคู่สุดท้ายเนี่ยเป็นคู่ของเซบีย่าแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ สามคู่หลังอย่างที่บอกไปนะเตะกันตอนตีสองนะจ๊ะ ทั้งสี่คู่ที่เรายกมาวันนี้ก็มีทั้งสูงทั้งต่ำนะเราคิดว่าน่าจะมีทั้งสูงทั้งต่ำนั่นเอง ก็มาดูกันว่าคู่ไหนสูงคู่ไหนต่ำบ้าง ดูกันจากสถิติเบื้องต้นเนาะที่เหลือต้องไปดูในเกมการแข่งอีกทีนึงตัวผู้เล่น ไปดู เกมการเล่นอีกทีนึงว่าดีแค่ไหน สนามที่เล่นเนาะ บรรยากาศแล้วก็อีกหลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบในเรื่องของการทำให้ทีมแพ้หรือชนะด้วยนะแล้วก็ประตูเยอะหรือน้อยด้วย ก็อันนี้ก็เป็นพื้นฐานล่วงหน้าที่จะดูได้ก็จะเป็นเรื่องของสถิติ ผลฟุตบอลของแต่ละทีมที่ลงเล่นมาก่อนหน้านี้นั่นเองนะจ๊ะคู่แรกเนี่ยเป็นคู่ของดินาโมซาเกร็บแล้วก็เชลซีนะคู่นี้ก็ดินาโมซาเกร็บเป็นเจ้าบ้านอัตราการชนะค่อนข้างไม่ใช่ค่อนข้างหรอกคือดีมากเนาะเขียวปืดเลย สถิติการลงเล่นในบ้านจากทั้งหมดสิบเอ็ดนัดจากทุกรายการ ชนะมาทั้งหมดสิบนัดเพื่อนๆแล้วก็เสมอหนึ่งไม่แพ้ใครมาเลยนะ ทั้งสิบเอ็ดนัดก็คือไม่แพ้ใครมาเลยก็คือฟอร์มค่อนข้างดีมาก วินอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะอ่ะง่ายๆเลย เสมอเอ่อเสมออยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ สกอร์เนี่ยทุกนัดมีสกอร์ทุกนัดนะเพื่อนๆทำประตูได้ทุกทุกนัดเลยทุกเกมการเล่น <coughs> ขั้นต่ำคือสองประตูนะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเฉลี่ยสามแล้วก็สี่มากสุดคือห้าประตูนั่นเอง คือคือแบบ ฟอร์มการเล่นค่อนข้างดีอะฟอร์ม ดีมากไม่ใช่ค่อนข้างดีดีมากในบ้านเนาะของดินาโมซาเกร็บนะในส่วนของทีมเยือนเนี่ยคืนนี้ก็คือเชลซีเป็นทีมเยือนเนาะอาจจะต้องทำงานหนักนิดนึงสำสำหรับการ เยือนบ้านของดินาโมซาเกร็บเนาะ เชลซีเนี่ย สถิติการเล่นนอกบ้านเนี่ยชนะทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็อัตราการเสมออยู่ที่ สิบ เอ่อ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับการเล่นนอกบ้าน ทั้งหมด เก้า นัดเนี่ยจากทุกรายการเนี่ยชนะมา สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้แพ้ ห้า เกมนั่นเองนะจ๊ะทุกคน สอง นัดล่าสุดเป็นการแพ้มานะ แพ้นอกบ้านก็คือแพ้ลียูไนเต็ดแล้วก็เซาท์แฮมป์ตัน ใน สอง นัดล่าสุดมา สกอร์ สามศูนย์ แล้วก็ สองหนึ่ง อืม การเล่นในบ้านก็ เอ่อ การเล่นนอกบ้านก็ถือว่า ก็ถือว่า drop ลงนะสำหรับเชลซีเนาะ คืนนี้เจอกันเนี่ย อ๋อ ตัวผู้เล่น ตัวผู้เล่นของเชลซีที่คิดว่าจะได้เป็น เอ่อ ได้เป็นตัวจริงในคืนนี้ของเชลซีนะ ก็น่าจะมีโฟฟาน่า ซาโลบา คูลิบาลี เจมส์ จอร์ จอร์จินโย โควาซิส ซินเบล สเตอร์ลิง ฮาวเวิร์ด ประมาณนี้นะจ๊ะ คู่นี้เจอกันคืนนี้เราคิดว่านะ ดินาโมซาเกร็บการ เกมการเล่นในบ้านคือดีมากๆอยู่แล้วเนาะ แต่ต้องไปดูในส่วนของ เกมการเล่นโดยรวมอีกทีหนึ่งในตอนเล่นนะ คือส่วนตัวเราอ่ะชอบเชลซี เราเชียร์เชลซีมาตลอดอยู่แล้ว แล้วแต่เลยนะเพื่อนๆจะเชียร์ทีมไหน แต่ว่าเราคิดว่าคืนนี้น่า ก็ถ้าดูจากสถิติเนาะ ดินาโมซาเกร็บได้เปรียบทรงดี แต่ถ้าในเรื่องของใจแล้วเนี่ยเราเชียร์เชลซีนะ เชลซีนั่นเอง ในเว็บเปิดมาที่ สองจุดห้าถึงสาม ลูก เรา เราคิดว่าคู่นี้นะน่าจะแบบสูงนะ น่าจะแบบเกิน สาม ลูกอยู่แล้ว น่าจะมี สี่ ลูก อาจจะแบบ สามหนึ่ง หรือไม่ก็ประมาณเนี้ย สองสอง หรือไม่ก็ หนึ่งสาม สลับกันอยู่เงี้ย เราคิดว่านะทุกคนลองตามกันดูนะจ๊ะ คู่นี้เราเชียร์สูงนะ คู่ที่สอง มาดูคู่ที่สองกันเลย คู่ที่สองเป็นคู่ของเบนฟิก้า แล้วก็มัคคาบี้ไฮฟา คู่นี้เนี่ยเบนฟิก้าเป็นเจ้าบ้าน อัตราการชนะ จากการเล่นในบ้านเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง การลงเล่น สิบ นัดในบ้าน ล่าสุดเนี่ยก็คือชนะมา แปด เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่ง อันนี้ก็เกมในบ้านถือว่าดีมากๆเช่นกันนะ ก็คือแบบ แปด นัดรวดนี่ไม่แพ้ใครมาเลยนะสำหรับการเล่นในบ้าน ส่วนของสกอร์เนี่ยก็ถือว่า ไม่มีสกอร์อยู่ สอง นัดเพื่อนๆ ที่เหลือมีหมดเลย ก็คือ สอง สาม สี่ ห้า นะมากสุดคือ ห้า ประตู นะจ๊ะ ตัวผู้เล่นเองที่คิดว่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในคืนนี้ของทีมเบนฟิก้า เราคิดว่าน่าจะมีวลาโซติโมส กิลเบโต โอตาเมนตี บรูซ กิมาโด เฟอร์นันเดส หลุย เนเรส ซินวา มาริโอ รามอส ประมาณนี้นะจ๊ะ <coughs> สำหรับตัวผู้เล่นเนาะ ในส่วนของฝั่งทีมเยือนคืนนี้เป็นส่วนเป็นทางทีมมาคาบี้ไฮฟาเนาะ ต้อง บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านอย่างเบนฟิก้านั่นเอง ก็อัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการลงเล่นนอกบ้านทั้งหมด สิบสอง นัดเนี่ยชนะมา ห้า เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หก เกมด้วยกัน สอง นัดล่าสุดเป็นการชนะมานะ ชนะนอกบ้าน ก็ชนะด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ สองหนึ่ง นั่นเองนะจ๊ะ คืนนี้ มาเจอทีมเจ้าบ้านที่ฟอร์มดี แบบเบนฟิก้าเนาะก็อาจจะต้อง พยายามเยอะนิดนึงอะสำหรับ มัคคาบี้ไฮฟาเนาะ ความได้เปรียบเสียเปรียบเราก็คิดว่าเบนฟิก้าได้เปรียบอยู่แล้วนะสำหรับทรงของทีมดีกว่าแน่นอนชัดเจนเลยตัวผู้เล่นเอ่ยอะไรเอ่ย ดีกว่านั่นเองนะตัวผู้เล่นของ ของทีมมัคคาบี้ไฮฟาที่คิดว่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในคืนนี้น่าจะมีโคเฮน เอลียาฮู โกลเบิร์ก อาราดเมนาเฮมฟานี่โมฮัมเหม็ด ประมาณนี้นะจ๊ะ อืม ในส่วนของเว็บเปิดมานะคู่นี้เนี่ยเว็บเปิดมาที่ สามถึงสามจุดห้า ลูกเราคิดว่าไม่น่าจะเกิน สาม ลูก อืม น่าจะออกต่ำ นะจ๊ะสำหรับคู่นี้ เราคิดว่าเบนฟิก้าน่าจะเปิดเปิดบ้านเก็บแต้มได้เพราะว่าในส่วนดูดูสกอร์ของการเล่นนอกบ้านของมาคาบี้ไฮฟาก็คือสกอร์ส่วนใหญ่เป็นศูนย์แล้วก็หนึ่ง สองนะก็มีสามเยอะสุดสามประตูแต่ว่าศูนย์ประตูก็หลายนัดอยู่ ศูนย์ประตูมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านัด อืม นะเพื่อนๆก็เห็นได้ชัดว่า น่าจะเป็นทางเบนฟิก้าเนาะได้เปรียบในคืนนี้ทรงดีกว่าแน่นอนน่าจะเปิดบ้านเก็บแต้มได้นะคู่นี้เราเชียร์ต่ำนะจ๊ะลองตามดูนะคู่ที่สามเป็นคู่ของ พี เอส จี แล้วก็ยูเวนตุสนั่นเองนะจ๊ะก็คือเป็นคู่ของปารีสแซงต์แชร์แมงกับยูเวนตุสนั่นเองนะจ๊ะคู่นี้เนี่ย พี เอส จี เป็นเจ้าบ้านนะก็อัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้เป็นศูนย์นะจ๊ะจากการลงเล่นในบ้านทั้งหมดเอ่อแปดนัด ล่าสุดเนี่ยก็คือชนะมาห้าเสมอสามแล้วก็แพ้ไม่ไม่แพ้ใครมาเลยนะจ๊ะนัดล่าสุดเป็นการเสมอนะเสมอโมนาโกมา หนึ่งหนึ่ง เนาะ ถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีเลยทีเดียว คืนนี้ฟอร์มเจ้าบ้านดีเนาะ แต่ละคู่แล้วก็ในส่วนของเอ่อ ตัวผู้เล่นอ๋อในส่วนของสกอร์สกอร์เนี่ยขั้นต่ำคือหนึ่งประตูนะเพื่อนๆไม่มี blank นะไม่มีเป็นศูนย์นะทุกนัดก็คือมีสกอร์หมดเลยก็คือทำประตูได้ทุกนัดเลย แล้วก็ตัวผู้เล่นเองของทีม พี เอส จี ที่คิดว่าน่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในคืนนี้ก็น่าจะมีนาบราส รามอส มากินยอส คิมเอ่อฮาคิมิ ซานเซส เบอร์นาร์ด <coughs> เมสซี่ เนย์มาร์ประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับตัวผู้เล่นเนาะ ในส่วนของทีมเยือน ทีมเยือนคืนนี้เป็นยูเวนตุสนะจ๊ะ ยูเวนตุสเนี่ยเอ่อ สถิติการชนะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสมอ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แพ้อยู่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากการเล่นนอกบ้าน แปด นัดล่าสุดเนี่ยก็คือชนะมา สอง เสมอ สาม แล้วก็แพ้ สาม เกมด้วยกัน สอง นัดล่าสุดเป็นการเสมอมานะจ๊ะ ฟอร์ม ถือว่าแผ่วลงไปเยอะเลยอะ จากการเล่นนอกบ้านนะฟอร์มการเล่นนอกบ้านถือว่า drop หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก นัดหลังไม่ชนะใครมาเลยจากการเล่นนอกบ้านนะจ๊ะ ในส่วนของสกอร์เนี่ย ไม่มีสกอร์อยู่สามนัดมีสกอร์อยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อืมแต่ว่าก็แพ้ด้วยมีสกอร์ก็แพ้ก็หนึ่งประตูสองประตูมากสุดคือสองประตูอ่ะเพื่อนๆอืม วันนี้น่าจะแบบ งานลำบากอ่ะ ในส่วนของตัวผู้เล่นนะของยูเวนตุสเราคิดว่าน่าจะมีเปรินดาริโนดาริโล โบนุซี่ เบเมอร์ซานโด ประมาณนี้นะจ๊ะ คืนนี้เจอกันกับทีม เอ่อ พี เอส จี เราคิดว่า พี เอส จี น่าจะแบบเปิดบ้านเก็บแต้มได้สำหรับคู่นี้นะเว็บเปิดมาที่ สามถึงสามจุดห้า ลูกเราคิดว่าไม่น่าจะเกินสองลูก น่าจะเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านที่จะทำแต้มได้ เนาะก็คิดว่าน่าจะออกต่ำนะจ๊ะคู่นี้ ลองตามกันไปคู่สุดท้าย คู่สุดท้ายเป็นคู่ของเซบีย่าแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองคู่นี้แมนเอ่อเซบีย่าเป็นเจ้าบ้านเนาะแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมเยือนนะจ๊ะก็เซบีย่าเนี่ยอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อขอโทษอัตราการเสมออยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ด นัดล่าสุดจากการลงเล่นในบ้านเนี่ยชนะมาสี่นะเสมอห้าแพ้สองเกมด้วยกันอืมนัดล่าสุดเลยเนี่ยแพ้ นะจ๊ะ ก่อนหน้านั้นเสมอ หนึ่งหนึ่ง นัดล่าสุดแพ้ในบ้าน ศูนย์สาม อ่ะ แพ้กับบาร์เซโลนาเนาะ ก็ ต้องลุ้นอีกทีนึง สำหรับทีมเจ้าบ้านคืนนี้ ในส่วนของสกอร์เนี่ยการเล่นในบ้านเนาะไม่มีแต้มอยู่หนึ่ง สอง สาม ไม่มีประตูเลยทำประตูไม่ได้เลยอยู่สามนัด ที่เหลือก็จะเป็นหนึ่งประตู เฉลี่ยหนึ่งประตูสองประตูมากสุดสี่ประตูนะแต่สี่ประตูมีนัดเดียวที่ทำได้เนาะ คู่นี้ก็ แล้วแต่เลยว่าอยากเชียร์ทีมไหนนะจ๊ะแต่ถ้า ถ้าให้เลือกนะมาดูสถิติทีมเยือนเนี่ยทีมเยือนทรงดีกว่าอ่ะมาดูเลย ทีมเยือนเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย ฟอร์มการเล่นเนี่ยอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการเล่นนอกบ้านนะ อัตราการเสมอที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืมก็คือฟอร์มการเล่นนอกบ้านค่อนข้างดีนั่นเองนะจ๊ะ แต่ถ้าเทียบกันจริงๆแล้วนะถ้าพูดถึงถ้าเทียบการเล่นในบ้านนอกบ้านจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องเรื่องของสถิติเนาะ มันก็มีโอกาสที่จะพอเป็นไปได้อะไรเงี้ยเพื่อนๆแต่ถ้าเทียบกับ เทียบกับการเล่นทั้งหมดทั้งในบ้านและก็นอกบ้านมันก็จะเป็นอีกอีกแบบหนึ่งนะเพื่อนๆมันก็จะเป็นอีก อีกเลเวลหนึ่ง อีกสถิติหนึ่งที่สามารถไม่สามารถเทียบกันได้นะบางทีอาจจะแบบการเล่นในบ้านของเซบีย่าอาจจะแบบไม่ดีแต่การเล่นนอกบ้านเขาอาจจะดีมากอะไรเงี้ย อารมณ์นั้นอันนี้สมมุติเฉยๆนะก็มันมันมันอาจจะวัดกันไม่ได้ทั้งหมดแต่ก็ ก็วัดจากความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นในคืนนี้ เพราะว่าเขาเล่นนอกอ่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเล่นนอกบ้านคืนนี้อย่างเงี้ย เราก็เอาสถิติการเล่นนอกบ้านมาดูกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ก็จะเป็นแบบนั้นเสมอไป อันนี้เป็นการคาดเดาเนาะ อย่างที่บอกมันก็มีหลาย ๆ อย่างเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เกิดขึ้นได้นะเพื่อนๆ เซียนในเซียนในเซียนเขาก็ต้องวิเคราะห์กันแบบวิเคราะห์แล้ววิเคราะห์อีกนะ สุดท้ายก็ต้องมาดูจากเกมอยู่ดีว่าเขาเล่นเป็นยังไงในเกมเนาะ มันเป็นเรื่องของ สถิตินั่นเองนะจ๊ะ แต่มีความเป็นไปได้อยู่ เนาะสูงด้วย เพราะว่าสถิติมันก็แบบ ชัดเจนว่ามีความเป็นไปได้นั่นเอง ในส่วนของตัวผู้เล่นเองของของทางทางเซบีย่าเมื่อกี้ยังไม่ให้ดูเนาะ เซบีย่าเนี่ยตัวผู้เล่นที่คิดว่าจะลงเล่นใน ในคืนนี้นะ เป็นตัวจริง คิดว่าน่าจะมีโบโน นาบาส เนียนซู เฟอร์นันโด อาคูน่า จอร์แดน ราชิติส เดลานี่ เมลาเมล่า โกเมส เอนเนซิลี่ ประมาณนี้นะ สำหรับตัวผู้เล่นของทีมเยือนเอ่อทีมเจ้าบ้าน ในส่วนของอทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะอัตราการชนะนอกบ้านนะ อัตราการเสมออยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง การลงเล่น สิบ นัดจาก การลงเล่นนอกบ้านล่าสุดเนาะก็ชนะมา สี่ เสมอ สี่ แพ้ สอง เกมด้วยกัน การลงเล่น หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ นัดล่าสุดไม่แพ้ใครมาเลย เป็นการชนะ หนึ่ง แล้วก็เสมอ สาม สาม นัดล่าสุดคือเสมอมานะ สกอร์ สามสาม แล้วก็ หนึ่งหนึ่ง อ่านัดล่าสุดก็คือเสมอแอสตันวิลล่า หนึ่งหนึ่ง นะ อืม ฟอร์มถือว่าดีดีกว่าเจ้าบ้านแน่นอน <laughs> สำหรับฟอร์มการเล่นนอกบ้านนั่นเองนะจ๊ะ เทียบกับการเล่นในบ้านของเจ้าบ้านนะอ่า ในส่วนของตัวผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ คืนนี้น่าจะมีเอเดสัน สโตน กุนโดกัน เดบรอย มาเรส ฮาเลน กิลิส ประมาณนี้นะจ๊ะ สกอร์ของการเล่นนอกบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คือมีสกอร์ทุกนัดนะเพื่อนๆ ขั้นต่ำหนึ่งประตู มากสุดคือ ห้า ประตูนะจ๊ะ สำหรับคู่นี้ก็เห็นได้ชัดว่าต้องเชียร์ใครเนาะแล้วแต่เพื่อนๆเลยแต่เราเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนนั่นเองนะจ๊ะ คิดว่าวันนี้ทีมเยือนน่าจะบุกมาเก็บแต้มได้เนาะ ในเว็บเปิดมาที่สามลูกเราคิดว่าไม่น่าจะเกินอ่ะน่าจะประมาณสักสองลูกเป็นของฝั่งทางทีมเยือนเนาะตามนี้นะจ๊ะสรุปให้ฟังอีกทีนึงก็ทั้งสี่คู่คืนนี้จากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเอง คู่แรกเนี่ยเป็นคู่ของดิโมซาเกบแล้วก็เชลซีนะเตะกันตอนห้าทุ่มสี่สิบห้าเว็บเปิดมาที่สามลูกคู่นี้เราเชียร์สูงนะ คู่นี้แอบเชียร์เชลซี <laughs> แต่ว่าถ้าเทียบกับฟอร์มการเล่นนอกบ้านกับในบ้านของของทั้งสองทีมเนี่ย ทีมเจ้าบ้านทรงเอ่อเขาเรียกว่าสถิติดีกว่านั่นเองนะจ๊ะกับการเล่นในบ้านนะแต่ว่าเชลซีสถิติการเล่นนอกบ้านก็ถือว่าแบบ drop ลง ประมาณนั้น ในส่วนของคู่ที่สองเป็นคู่ของเบนฟิก้าแล้วก็มาคาบี้ไฮฟานะเตะกันตอนตีสองเว็บเปิดมาที่สามลูก เอาขอโทษเว็บเปิดมาที่ สามจุดห้า ลูกนะทุกคน อ่า ในนี้เราอาจจะแบบ ตกหล่นไปนิดนึงก็ คู่นี้เราเชียร์ต่ำนะจ๊ะเตะกันตอนตีสองเนาะคู่ที่สามเนี่ยเป็นคู่ของ พี เอส จี แล้วก็ยูเวนตุสนะคู่นี้เตะกันตอนตีสองเช่นกันเว็บเปิดมาที่ สามถึงสามจุดห้า ลูกเราเชียร์ต่ำนะจ๊ะคู่สุดท้ายเป็นคู่ของเซบีย่าแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เนาะ คู่นี้เนี่ยเว็บเปิดมาที่สามลูกก็ เชียร์ต่ำเช่นกันจ้ะก็คือทั้งหมดเป็นสูงหนึ่งคู่แล้วก็ต่ำสามคู่นั่นเองนะจ๊ะ ลองตามกันดูนะทุกคน สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดตามด้วยแล้วก็ใครที่ ชอบก็ฝากกดหัวใจให้ด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับแล้วก็รับชมคลิปนี้มากนะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากสวัสดีจ้า